นี่ซื้อพี่เกิกมา
อัปเดตแบนเกียร์หน่อย ห้าเจ็ด แบบงอนะฮะนี่
คือ
ดู อี คิว ไว้ก่อน นี่ Channel Kick เก้าหนึ่ง
เออ
ถอดผมมา
นี่
ไอ้เหี้ย
เก่งในความลับ อ่า
มัน อ๋อแล้วก็ room
อ่า
room ใส่กับร้อง
ดิว่าเราทำไงนะ อย่างนี้แหละครับพี่ แต่ว่าเซตให้ทัน
เพื่อนอ่ะเพื่อนมายกไอ้ เธอล่ะ
เธอล่ะ
One, two, eight.
นี่ซื้อพี่เกิกมา
อัปเดตแบนเกียร์หน่อย นี่ใช้กับอะไรบ้าง
เบส
เบสหนึ่งอัน
ร้อง
ร้องหนึ่งอัน เฮ้ย ใส่กับร้องเป็นไงดีป่ะ
ดีมาก
เชื่อจริงป่ะ
แบบแม่งแบบดีอะ แอล เอ ทู เอ นี่คือแบบ แม่งจะมี high บางอย่างเว้ยสมมติว่ามึงใช้
อ่า
แอล เอ ทูเอ อะ
อ่า
แบบ harmonic มันอะเพราะมันเป็น
อ่า
plug-in สตูอะไม่ใช่ plug-in หมายถึงว่าฮาร์ดแวร์สตูอะ
อ่า อ่า
มันก็จะมี harmonic แบบทำให้ชัดอะ
เฮ้ยเชี่ยอยากลอง
นึกออกปะแต่ว่าอันเนี้ยมันไม่ได้อย่างนั้นเว้ย
อ่า
คือมันมีพวก low พวกอะไรที่มันหนาขึ้นมาเสียงกลางอะไรเงี้ย
อ๋ออ๋ออ๋อ
แต่ high มันไม่ได้แบบกวนถึงขนาดแบบว่า
ไฮไม่ได้เพิ่มขึ้นไป
ใช่ไม่ขนาดนั้นอะไรเงี้ยมันไม่เหมือนพวกของสตูที่มันชัดมากๆเลย
อ่า
ร้องเบส kick ปุ๊บ kick อะอะไรเงี้ยดี
อ่าร้องเบส อ่า
แต่ว่ากูใช้แค่นี้แล้ว ยู เอ ดี ก็ ใช้
ยู เอ ดี ก็ทั่วไป
เหมือนกันทุกคนไอ้เหี้ยโทรมาหากูทุกคน
<laughs> เพราะว่าพี่รอบนั้นเนี่ยตึกตึกที่ผมบอกใช่ป่ะชิบูย่าใช่ป่ะ
ใช่ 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 กูแต่ว่าคนที่กูไปคุยอะแบบพี่จุ๋ยพี่ไมค์คนแรกๆว่าแบบมันใช้ได้จริงเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
เออ อ๋อ
เออแล้วใช้ได้อินฟิเตอร์
อ่า อินฟิวเตอร์
One, two, two, หกหกหก
ใช่แล้วก็ Shadow Hill
Shadow Hill
เอามา comp แบบ
หกหกหก
คือ
อ่ะสรุปนี่พี่ซื้อแล้วเหรอ limiter อ่ะ
หก
ซื้อหมดแล้วโอ้
หก
เย็ด
ยกูชอบเพราะว่ามันมีแบบ steel nickel อะไร
หก one two
เงี้ย
อ่าใช่ใช่ใช่
two two two
ความจริง
ใช่ใช่
two one two
comp อะไรก็ได้แหละ เอ พี ไอสองพันห้าก็ได้
อ่า
แต่กูแค่แบบเออมันมี
eight eight eight
character ให้เลือกแล้วมันก็มี
character ให้เลือกเออ
eight
sidechain ก็คือสมมุติว่าเรา
eight one two
in เนี่ย in ไปมันจะ comp หลังเก้าสิบไปด้วย
อ่า
อ่ะ
อันนี้ถ้าเอามันจะไม่ comp หลังเก้าสิบ
อ่า
อ่าต่อมาก็อันนี้คือ เอ่อ limiter จบปุ๊บทีนี้เนี้ยมันเป็นเหมือนแบบคือกูอะเอามาใช้แบบไว้สำหรับทิวอะมันจะทิวได้เว้ยสมมติว่าแบบเงี้ยเพิ่ม low เพิ่ม high เวลาเรา mastering
อ่า limiter จบ อ่า อ๋ออ๋ออ๋อผิวปลายอ่า
Eight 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 eight
ใช่เวลาเรา mastering อ่ะมันก็จะต้องเพิ่มเลย
อยากให้แบบว่าใน
eight eight
mastering มันฉีกขึ้นมาซะ
eight
ใช่ใช่ใช่แบบ
หน่อย
eight
สว่างขึ้นนิดนึงก็ลด low อะไรอย่าง
วันนี้อ่า
eight
เงี้ย
บิดบิดง่ายๆ
eight
ไม่ต้องไปคำนึงอะไรเยอะ
ใช่
eight eight eight
แต่ที่มาไม่ใช่กันกูอยากใช้ plug-in ตัวนี้แต่กูยังไม่มีตังค์ซื้อแล้วมันเพราะว่ามันเกือบหมื่นหนึ่งเลย
อ่า อ่า อ่า
เอ๊ะไอ้แค่นี้มันประมาณสองพันกูเลยซื้ออันนี้ก่อนเพื่อให้
อ่า
demo มัน reset
<laughs>
ก็เลยซื้ออันนี้เพราะมันถูกดี
เออเออถูกดี
อะไรก็ได้ขึ้นขึ้นมาก่อนอ่ะ
เออ demo มันได้ reset เออ
เออพอ demo reset กู
ตอนนี้ซื้อแล้ว
ตอนนี้ซื้อหมดแล้ว
อ๋อ
แล้วก็ตอนนี้ไม่มีอะไรซีนกูคลิกเนี่ยมือไงไง
อ่าเป็นไง
ฮะ คนโตไอ้เหี้ยกูอะ
ดู อี คิว ไว้ก่อน นี่ Channel Kick เก้าหนึ่ง
เออ ใช่
เป็นไง โอ้ไม่มีอีคิวไม่มี
ยังไม่มีมันต้องมีก็ snare ต้อง อีคิว
อ่าอ่า
หน่อยเพราะเขาตึงๆในในล่าง
ต้องมีหน่อย อ่า อ่า ทั่ว อ่า ทั่วไป
ฉาบนี่คือหนักเลย
เยโด
<laughs> hi-hat นี่คือหนัก เพราะว่ามันทิ่มแล้วพี่เขาตีแรงมาก ให้มันออกแต่ว่ายังคงออกแบบ
อ๋อ
ออกเม hat แต่ว่าไม่แทงหู
อ่า อ่า
อ่านี่ทอมก็ปกติอัดแค่แบบตัวที่แบบ harmonic มันแรงๆไงออกฉาบเนี่ยถ้าเป็นฉาบเนี่ยผมคัดไปตัว
อ่า เค้นมันออกมา เอาให้มัน
เพราะว่ากูต้องการ snare มากกว่า หมายถึงว่า
อ๋อ ใน overhead ใช่ไหม
ใช่กูทำเหมือนมันเป็น room ไม room ให้มันออกทั้งชุดอ่ะ กูทำ overhead ก่อนแล้วก็เติมเติมเติม
อืมอืมอืมเฮ้ย เอ็งเคยดูช่องน้าสาวป่ะ
ใช่ใช่
เขาตอนนี้เขากำลังดังเลยนะ
เคยครับเคยครับ
นี่วันนี้เขามาถ่ายเองโดยเฉพาะเลยนะเสีย
อืม
เอาละเอาละ
นี่คือสองอันเลยใช่ป่ะเนี่ย รุ่นนี้เขาบอกว่าแรง
ใช่ครับซื้อมาสองอันเลย
นี่จากปากคนใช้จริง
ซื้อซื้อเองอันหนึ่ง
ซื้อเองอันหนึ่งด้วย
ไม่กล้าซื้อ
โอ้โหอันนี้คือดีจริง กูใช้อ่ะ ไม่หลุดเลยเว้ย
ดีจริง
festival เราทำไงนะพัก
อย่างนี้แหละครับพี่ แต่ว่าเซตให้ทัน
น้าพักน้าพัก อ่า วันนี้อยู่กับน้าพักเออ
เดี๋ยวพี่
ใช่ไอ้เหี้ยนี่ไม่เกี่ยว
สวัสดีครับสวัสดีครับอ่า
ไม่เข้าเลยอ่ะ
มันดี
น้าไข่กุ้งครับวันนี้โอ้โหกำลังเซตกล้องอยู่เลย
มันมี channel ทำก็มี
โอ้มารยาทดีด้วยวันดีด้วย
นี่มารยาทดีด้วยเอ้ยอย่าไปอย่าไปอย่าไปเก่งอย่าไปเก่งในความลับ
แต่แค่ว่า
อ่า เอาใช้ด้วยเหรอเนี่ย
ใช้ครับ
นี่เผื่อเฮ้ย
มันมีอยู่
เปิดเผยได้ปะเนี่ย เปิดเผยได้แล้วแหละนาเซียนาเซียเป็นไงครับนาเซีย
สบายดีครับ
แล้วเป็นห้าเจ็ดทำไมงอได้เนี่ย
ทีนี้
เยดโด
ด้วยความที่วงกวน
เขาไปเหรอ
ทุกคนอ่ะชนไม้ทั้งหมด
ทุกคนที่เดินพี่จะเดินไปชน
อ๋อปัญหาคือมันจะมีคนมาชนไมค์
ใช่มันชนแล้วมันขยับปุ๊บแล้วในหูมันก็เปลี่ยนดิ
อ่า
ในหูเปลี่ยนปุ๊บ
อ่า
ทำไงดีอ่ะนั่นแหละก็เลยไปซื้ออันนี้มา
เออ เชี่ยแล้วไปหาจากไหนวะพี่
แม่งเป็นหมื่นอ่ะแพ็คสัตว์
เจ็ดโด
มันไม่ใช่แบบหมายถึงว่าสั่ง
ห้าเจ็ดแบบงอนะฮะนี่
คือคือสั่งมาเลยเหรอ
ไม่รู้พี่ต้า
งอได้
แต่ว่ามัน
ไม่มีคนเตะแน่นอน
แต่วัดแล้วมันเป็นมันมันเหมือนกันแหละ
อันนี้เข้าไปทำอะไรข้างในครับเนี่ย
ต่อสายครับเงินทองมันหายาก
โห เงินทองมันหายากเนาะ
ยากเลย
นี่กำลังต่อไมดัสโปรอยู่นี่
ไม่เจอ
โคตรล้ำอ่ะนี่มันม้วนมาเป็นแบบสามเส้นเลยเหรอ
ใช่ตีกิฟมันเองอะ
นี่ตีกิฟตีกิฟตีกิฟเดินทีเดียวได้สามเส้นนี่
เพราะแต่กูมีอันนี้กูอยากลองแต่วันนี้มันไม่มีเวลา
มาแล้ว
Transient Designer
อ่าอ่า
เนี่ยเนี่ยมันก็เลือกแบบ
อ่า อ่าเพิ่ม transient ได้อ่า
Attack Sustain อะไร เงี้ย
sustain balance ได้
แต่ไม่รู้ไงว่ามันจะเป็นไง เดี๋ยวต้อง
ต้องไม่รู้ว่าเสียงจะไปในแนวทางไหน
ใช่ใช่ แต่กูต้องลองแต่มันก็มีให้กดเลือกนะ
อ่า
อย่างเงี้ยเดี๋ยวค่อยมามาลองดู
ขอ insert นี่นี่สายยี่ห้ออะไรเนี่ย
สาย
ของหาเลยฮะ
ใช่หัวไอ้ทำที่ ดี เค Cable
ดี เค คืออะไร
ไอดีม
<laughs> โอ้ยมีชื่อแล้วเหรอ
เขามีชื่อของ
อ๋อเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นขึ้นขึ้นไอ้นี่ไว้ให้ขึ้นร้าน
ใช่ ดีเค Cable
นี่ครับสายแบบคุณภาพสั่งที่
เพราะว่ามี
ดี เค Cable
ลูกพี่คนหนึ่งเขาก็ทำเหมือนกัน
ลูกพี่ชื่ออะไร
พี่มิว พี่มิวเขาก็ทำอยู่
ลูกค้าประจำลูกค้าประจำ
ใช่รูม
อ่า
งอแล้วก็รูม
อ่า
รูมใส่กับร้อง
อ่า
อืมแล้วก็
มีแค่นี้และอันอันนี้อะไรพี่
delay
delay อ่า
ใช้แค่ ณเวลาต่อจากนี้ไปไปไป
นี่ไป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  <laughs> โอเคเข้าใจ
ยมันเรียบง่ายเหมือนบอลอนาล็อกนะ
เออเออ
กดนี่กูป๊อปข้างบน popular มันเหมือน custom แหละแต่ปกติมันเอาไว้เปลี่ยนท่อนอะไรอย่างงี้มั้งแบบท่อนนี้ต้องไป fader นี้สำคัญอะไรเงี้ย
อ่าอ่าอ่า
แต่ว่ากูแบบ
แบบ
คงไม่ได้ทางนั้นกู
เออ
ที่ซาวได้ห้าโมงนะรอ
เอาเอาอ๋อนี่คือรอห้าโมงเหรอ
ใช่เปิดเสียงได้ห้าโมง
อ๋อถึงว่า
อ่ะเดี๋ยวกูไปทำเกียร์ก่อน
แวะ
วันนี้ ลูกพี่มา sound check
เริ่มงานแล้วนะครับ นาใต้
ยี่สิบสามยี่สิบสี่เป็นดีเจไม่เกี่ยวกับกู
นาใต้เริ่มงานแล้ว
ใช่แต่ว่าตอนนี้เอ็ม
เอ๊ะ
เค ที
<laughs> เฮ้ยใช่ป่ะ
ใช่
พี่ว่าใช่ป่ะ พี่ว่าใช่ป่ะ
ไม่ใช่ ใช่เขาแน่ๆแหละ
ขอ
เดี๋ยวดูเกณฑ์เนี่ยว่าเร่งหรือเปล่า
เดี๋ยวไว้จะพาไปดูเขาไหนดูดิ
เร่ง
โอ้ คือเกณฑ์โอ้โห
นี่ channel เอ็ม เค ที นี่ฮะ
บวกสิบห้าไอ้วุฒิมันทำอะไรลงไปวะพี่
แอลอาร์ เอ็ม เค ที แอล อาร์
วันนี้เป็นไงนะเซีย
เป็นยังไงดีอะ
มอนิเตอร์เป็นไงวันนี้ในหูเป็นไงโอเคอยู่นะ เป็นไงเทคนิคโอ้โห
น้าสอนผมไหม
นี่เทคนิคเป็นไงล่ะ
น้าสอนผมไหม
นี่
นี่ไง
ไฟนี้มันลิงก์กันนะ
ได้พี่ตามนั้นเลยพี่